สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับหลักธรรมอริยสัจ 4ค่ะ อริยสัจ 4หรือความจริงอันประเสริฐนะคะ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ค่ะ อริยสัจ 4ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค 1. ทุกข์ ทุกข์คือความไม่สบายใจค่ะ 2. สมุทัย สมุทัยคือสาเหตุของทุกข์ค่ะ 3. นิโรธ นิโรธคือการดับทุกข์ค่ะ และ 4. มรรค มรรคคือการดับทุกข์ค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์เกี่ยวกับหลักธรรมอริยสัจ 4นะคะ แอปเปิลเสียใจที่ตัวเองสอบไม่ผ่านวิชาคณิตศาสตร์ และต้องไปสอบซ่อมในวันถัดไป แอปเปิลเลยกลับมาคิดว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงสอบไม่ผ่าน แอปเปิลเลยย้อนคิดกลับไปว่าเมื่อคืนแอปเปิลเอาแต่นอนเล่นฟังเพลงจนลืมไปว่าวันพรุ่งนี้มีสอบ แอปเปิลเลยมาจดสิ่งที่ต้องทำในคืนนี้เพื่อที่จะเตรียมสอบในวันถัดไปค่ะ โดยแอปเปิลก็จดมาเป็นข้อๆว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง และแอปเปิลก็มาทำตามสิ่งที่ตัวเอง list ไว้ค่ะ แอปเปิลก็มาตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบ ในวันถัดไป แอปเปิลก็ได้สอบซ่อมวิชาคณิตศาสตร์จนผ่านค่ะ จากสถานการณ์ก็สรุปได้ว่า ทุกข์คือแอปเปิลเสียใจ สมุทัยคือแอปเปิลสอบตก นิโรธคือแอปเปิลได้มาจดรายการสิ่งที่ต้องทำ และมรรคแอปเปิลได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองจดไว้ค่ะ